สบายดีทุกคนน้อยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเว้นสายป่าเมื่อนี้เฮาสีเดินป่าแต่มาพบทีมงานผ่านประหลาดเ่นเฮตทางเขาบ้านพี่น้องโอ้สบายดีสบายดีอ่าโังานนะวนหนาวะนะะัวหนาวะนะะือยืนว่ไดดคือจ๊กหน่งโมงฮะโอ้เนาะ ชาทยยังจะ่าให้อันนั้นเราห um ิ่มเลยเราหิ่มจนเรช้คนหัวแล้ว่าเรานม่นาว่เนี่ยไม่้คกทำมาได้เนี่ยเนาะพัฒนาขนาดผู้ใหญ่ใช้คำว่าไปเมาอยู่บนดินยามมันเมือมันคืครัาพื้นบ่เมียบริยากทรงบ่ไอ้หไหวบริจากทรงบ่บ่แล้วจะช่องอ่ะจะช่องไายไป พักก่มามเช้าเนี้พกมเช้าน่พอจะแต้มมือบุญนน,นอ่อยไหมมาจะว่าโอ้ยจักสมจักยางกัมาคันคันมาบุญนันงงาได้บุญบนานถ้าเจ้าจะได้ให้หกขึ้นหนอ,อ,อยหญ่หกขึ้นคือวายุมีอ่ลืมจะแทรกลบัน เมียก็่ลมาีเราลืมมียบ้านนี่เราก็ช่โอ้เนาพัฒนาเนาะบ้านจ้าไว้เนาะทางเขาบ้านอะไรจำมาใส่ให้งานคดอ่าโอ้จกไฟจกมันแต่ละทีมงานเฮาโอ้พันต้น้อมเนียว่าเท่านี่ส่นพักแกบักแพ้วนี่ว่าไปกิดตรงได้จังว่าไหายพันตนไปกินแ

หัดหยอดย่ำแลดูย่ำแรงมาเลยเห็ดทางเขาบ้านเองเนาะว่าเนาะปูปีแล้วนะปูปีเลยเหรอปอน้ำบรรทุนีเลยอ๋ออันนี้บ้านเพิ่นกะสีห่างจากเมืองไปสิประมาณสองลักกว่าๆไปเนองเลยแต่มันก็อยู่ซอกปรีค่อยฝากกับปู่มี่แต่คนทางกะเพ่เพ่ย่ำผลอธิบายว่า่วงมดพ้นแล้วเพิ่นก็มาซ้อมแป้งเข้าบ้านทางเข้าวบ้านเอาสิขึ้นสิเห็ดที่หอดฟูกแล้วเหรอ

แบก่จิดีกวาลีลาไปได้ฟันนี้มือเดินเดินพ่อบังแม่ด้วยพ่อบังแม่พ่อบังแม่ห้องวัวจะไปเห็ดหอดหน้าควยวานเอเออเศษหอดพุดนมื่นจากไปกับตอนั้ะมันแวันนี้สิบปห้านี้ฮ่ายิ่งนกยิ่ใจผู้นี้อาเจกใหม่เนยธรรมดาไปแหมากไปมากแกมากอะ นักกาช้อมหนาทึอนมาได้เห็นออกไปน้ำใบหวานแล้วกับน้าพึ้ปุกๆนะทนมีใส่พนาอีกแม่ไนใส่แล้วเขาเขาใส่เพื่อไปดี่แรกใส่ไ้ตั้งอยากใส่ล่วน่เออเนาะมันยากเอาเป็นกันใช้กันรวมแล้วเท่าคนเ่าแห้งใส่จน่าชิบวิได้ใช้เออแนีคนเ่าบุได้ใส่แล้วมาต่อไปบรได้ใีเดินเห ใส่เบรคังนึงก็ถือก็เสือยู่เล uh uh ็กหน่อยมันนึ uh> ่งละหมื่ฉช่ต่อุ่นนี่อ่แช่องลักแต่ว่าไปสคืนไปสคืนเราไปขาคิดว่าก๊างมากานี่้สีสิบลักผมกลังมากเานี่เลยว่าใกล้สุดไปอยู่ในไซล์หละนะฮะบดบนอยู่บดบนอยู่เนาะบดเกอนที่เกอนนนองเนาะไปใช้กินเอ้าบดเข่าเนปะเขากินกับบด่ะ ไปลายเหมือเขาดทอนยางไปไม่เคยเป็นเมหอยจะเคยีว่ายังไดเนาะึีว่าละโอปตาเนี่เาเาไปผากลวคอยนไม่้งนอกได้เยามาบ้านเขาแบโอ้แต่ไปเบิ่งเนียยลาเด่น แห่งนาเขาพ่อเจะเค็ดคนหัวเลยเชานี้มี้เราแพเราหมาดเราทาแปงไหนโอ้ดี่นีไรโอรอจากไดขี้มือเล็กหน่อยเขาชังในเฟสนี่ราวังระวังเด้อกันนนานเน้อระวังเด้อพันยังว่าเอ้ยวราบกขิดดอกเห็นว่เออตัวว่าค้ายกันมาแต่เมืองกูได้เลยเออ ครับอันนี้ทางเข้าบ้านเองเครื่องอุปกรณ์บ่มีบ่มีนั่นนี่แหละรถล่างบ่มีอาศัยจกไผจกมันมิจะจกจะชวนเพ็ดมาแต่เมืองพุ่นอือออกมาท่านนี่ละมันก็ระดับจะเข้าพอ3หลักเนาะโอ้3ามสี่หลักเออพุ่นแลกระดับพุ่นแลอ่าสมัครคีสมัครคีเออใชล่ะเวลารื้ขุดมูเต้ล่ะเออคนงานผ้า

ว่มามาหอดแล้วว่าได้เรายิ้มอยู่วะเรายิ้มหับอยู่ไปเลยนะเราว่าเรานาบูดหรือว่าอะไรกันคือกนคือข่อยข่อยนาบูดแล้วไปเหิงโผลยเราหายเราหายแต่บางตัวเห็นนาเราได้เออว่าเรบัตรบัตรบัตรเพื่มาหอดแล้วหิ้มไม่เนาะ โอ้แน่นต้องใส่มีคองวยใเอ <c oughs> อข้อขาดนะชาวลวอมาดิข้อขาดล่นวะวัดกระเฮ็ดละวัดหิบแล้วก็ว่าแค่วงบ่าฮ่คนมีสน่ห์เนาะงัดด้แล้วไม่ด้นหมูแว้ล่ชวางแค่เฮ้าันายเออเล่าบุ๋มียังมือล่ะ,ละคุณต้องซ้ำบาทมือละ่ะ เันเอาล่ทามึ้นเนี่ยเราบอกไปทำไมโน้น่นราอเบิ้ลเบิ้ลมาาตเราเช็ดเยบิ้อุบิ้มุปิมุปิมขอชอบเหมือเออวันลจักวาเรามาแต่่นแล้วเราชวนเขาบ่อนเขายางเาตออาีคนมีเสน่ห์เย พอเราเราหายนะบิงเราเว่าขึ้นนี่ขนาดาอเราเองได้ทามยังเราหว่าไเป็นในมอเออขึ้นเบิ้งนั่นแหละบัดพัวมาบัดฉักก็ขึ้นน้ำเราเออเตนมัล้วไงบองเต็มแล้วขน่ะ คอยเมียนาข้าวบบคอยไปมือพอดีขุดจับหอกล่าว่เวนขารืในเจ้าเจ้านีลห่านอยู่ใกล้เห็นแล้วชุดอยย่ใกล้เห็นแล้วคอยเมี่ยนาค้าแบบนันขุดจังไ้คอยไปมืดกุ้เมเมียมุงโหยังมตากเข่าวันนี้ประกลา่าพอมอยยนีกินเข่ากับหนิ่งห่งไม่หห้เปิวยมาปา นี่คิวจะคอยนแมนเวลาเวลาแมนควาพันมีวะพ่บขี้อะวจะาพ่อ่อยไปหน่อยอเลี้ยเบืงดอกไปหน่อยอยเลี้ยงบึงดอกท่านแมนเขาข้ามมีแล้วเรี้องแล้ว เราจังชาดบอลฮะก็ชื่อวากระบุนนะแก็หัวบอแล้วก็เสีหายพก่งสุด้แปกงก็เล่นหายแล้วมันมึงจด้โมแลกโมเสียครันเราโม่ท่าอีกเท่าดีคือว่าทมตั้งแต่บทตอวนี้มันเป็นคุ้มหน่อยเนาะเออป๊าเปบบ้ันเออ ทำอะไรใช่ใช้เาอมหันขัได้ยเ็อันนี้มีแต่แหงงานมือหมดเลยเลยนเห็ดนะผขอมกันเห็ดสะเือมีความสมานสมัคีกันเห็ดทางเข้าบ้านศสยจกไผ่จกมันบานข้าเจ้าแบบดังเดิมพี่น้องไอ้แบบสมัยเก่าจอาไผ่จอบมันยองกันลดกันเที่ยวไรคือกันเนาะเพราะจะเที่ยวได้เวเป็นคุ้มเพ่อแงพ่อออ และความสมัครคีอยู่บอนได้ก็คือความสําเร็จอยู่บอนหันอันนี้แหละทึกแหละเพลินวันการสมัครคียมันดีบัตรถ้าทั้งสิเป็นบ้านหน่อยแต่มีความสมัครคียถือว่าเฮาอยู่อบอุ่นได้แล้วอพร้อมเพียงกันเป็นมาสลานเลยสั่งเอาเองสิบเท่เองสั่งเอง ำดำไข้เเมันมันอยู่ไก่ทงหน้ามันจะขาดเนาะน้ำสูบยำยำฝนบวจักจักจักอจกคนในหมู่บ้านนีจักวะคนจำนวนคนในบ้านนปนปูแบบนี้ลายชาบเลี้ยวอดว่าสองลอย้ร่ำนอลอยสิบห้าลอยสิบห้าคนกันนะคือบ้านอยู่ในสิบชนก็สิบสิบสองสลังคาบ ซาฟซามซาฟซามลังคาเออเรียกว่าบัตรบัตรปากสีดำเมืองขาบ้งท้องแขวงสนะเขตมีซาฟซามลังคาลอยกว่าคนเนาะรวมทั้งหมดบัตรใบใหญ่บันไดแต่ยังขาดคนทางแล้วก็ไปผ่าบ่มีถือว่าไปผ่าในเขาเมืองตั้งแต่ปีสองพันตะไก่ก็บ่ได้ไกลดอกแต่เมืองแต่เมืองก็ประมาณสองลักปลายสามลักมันหยกสูงหรืออีกเนาะบ่ได้ เชียงเขาเหมือนบุกเบิกใช่แต่ว่าพร้อมเพียงกันนี่มันโมมีโครงกวนกันนี่หาจะมันบอกเขากันตึงหัวโมมีแล้วมันยายจำเหมืนหลังก่อนหมดแล้วเออบัดหน่อยมันก็งบโบรายเลยโบใช่แล้วมันโบราณแต่เขาไปเขาเจ้ากับนี้อยู่แล้วรถมาไม่จะหลายของหลายนี่มันกลายเป็นประโยชน์เลยหนอเห็นว่าเพื่อนช่วยก็ช่วยเพื่อนก็เขาแน่เพื่อนแน่ บริย <N> ิ้มยังยิ้มเมียถ้าแปลงนาข้าวคือว่าคอยกับว่าสิบพันห้าละจ่ายผูมมาผมพี่น้องเ่นปากสีดำ่นเห็ดทักก็เลยประกอบส่วนน้ำิ่นซื้อน้ำ มาเรียกเสพิสดให้แตงเอาคนแตงคนไปซื้อน้ำซื้อน้ำเย็นกินยังบ่ม,มาอยู่ไปดองเห็ดเห็ดแข่งแดดเลยนะพี่นอ้องเลยเป็นหมู่บา้านเศร้าส้มลังคาเฮือนนี้เป็นบ้านพานันปลาดพานันมีบ้านพานันมีบ้านพานันจุย้ยไปกินแดดแล้วลูกตัดเครื่องตัดเครื่อง ปลากระแดงรอ่านท่านประลัเราบกินแต่พันปละเรากินนำตัไม่น่าเลยน้มาันแล้วอนเรีกเมนันเามยนแ้วนะเพได้ถูเล่าน้ะมแดดมือแรงเห็ดต่ออีก แปลงทางาดงอ่าแปงทางความบาดา่าได้เที่ยวเนาะี่ห้อยเลอความเลือออบุุดทมหอยตอนไดุ้ดมหอยมาถักแน่โอ้บาดใหญ่คเขา่าสิประกอบหลดใหญ่น้ำบาดเน่าขัดเพ่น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 มาซอยจังหวะจังหวะซอยมามามากินน้ำเย็นน้ำเย็น พปบบาลาก็สิกินอยู่ะล่ะคนก้เกข่าแล้วกินน้ำเขากันเาแล้วกินขรับแวเอาอยู่ทางเตี้เรไปไปตีลุกเคยหน่อตี้นเคยว่าต้องเคยเก็บมาแทนพอเทาบอกพแวดาณอลุเออี้

เ้มาเยมอ๋อสำเร็จสำเร็จอะไรบ้านฮะสำเร็จละพ่ออะไรมือแองต่อใเนะักเทียงต่ออผักเทียงผักเทียงแล้วบนี้นนาะ ถือว่าเิ่นผักเที่ยงพี่น้องต้นเดือต้นแรงเิ่นเห็ดต่ออีเแต่เฮ้าสีไปหาเหลาะจ่ายปููกม,มาหาเหลาะอนตีน้องเลยเพราะว่าเฮ้ามาสวัสดีพัชนพัน์ประหลาดพันประหลาดทุกข้า ้าหลาะแทวหน้า,าเกือกครับเพราะได้นกมากินแหลกนกเขาหลายเติบได้ขอบเขตต้นอืม่ะมีแต่นกเขาลงมากินนั่นเขาเขาแถวหน้ารือว่าพันมีกะส่วนไปอยู่มือแรกไปกลางคืน,นไปกลางคืน,นแล้วไปกลปกับมาตอนไปตอนกลางคืนแหละก็มืคืนเสามาแต่เสาว่าขา,าเจ้ามาเห็นทางเขาบ้านยังโบแลเด้วยถือว่ามัอนี้โบแล้วยมอนี้ แต่ตอนแรนกนี่เจ้านายเขาลงมาเขาพักเที่ยงเด่นเขาพักเที่ยงแล้วเขามากินข้าวกินน้ำแล้วเขามาเห็ดต่อยได้พี่น้องเลยเม่กี้เขาว่าก้อยทิส่วนพันประหลาดมาไพันประหลาดกะข้าเป็นปัญหาเบี้ยเฮ้ยยาแล้วกว่าอ่ะมาหลุดนักวันพี่น้องเลยว่าสิได้มันอยู่บ่มาหอดก็เห็นนกเขาบินซีหาโตบินกันไปสิไปจับอยู่

มันละตัวหนึงตกะคร สีหาโตอยูก่ไกลมันมันย่องอะไรมันมันแปลกมันแจะหายหน้าหายตัวตกมีแต่ว่าชยดักนะมันต้นชิมขำจนมันบินมานี้ ดูขนาดใหญ่เมื่อห้าหลอดก้อยไปละอและในตัวเดียวแหละยังข่อมเกียนพันมีอยาเาขาวดกเงาไปจักยังบุหุดิน ดูเท th นะ้าถุงนักยองนกะหนาเหือเขาหนะ้ากระจอกประเด็ ถ้าแบ่งแล้วแล้วแมนลีกันว่ here, นามีวารีมีมาได้แล้ว it, athlete, นี่จะค้างมาได้แล okay ้วเนี่ยได้แล้วบ่แต่ตัวนึ่งหมด้หลายตัวนึ่งใช้ผ่าใส่พันมีดไปว่าแะไรเหมือนแหลกแหลกมาแล้ว่พันถันงไปอะไรจี้ส่วนพันมีไปไปว่าอะไรจะไปบ่ไปเนาะไปเนาะกันเนาะเป็นยัง นั่นคือบุหรี่หลอดคอยกลับมือเอาเปยก่อนแล้วคือว่าเป็นใจปวดเท้าเธออนี่เอามาเป็นกระตุกไงเลยเนี่ยปลาสิกินมดไปแล้วนี่ยขนาดนั้นเขาถูกฉันลิ้นผมเยอะเต็มเอาลายคนแล้วเขาเอาไปโอ้เอาเอาในยังก็ไปเพื่อนดองบ่มาแต่ดองบ่เออดองลูกใหญ่นึกตึกของแท้แล้วขนาดนั้นบัวลายอันว่นยังบัวลายอยู่ผมเป็นไงเนาะโอ้ไปลินบุญมวนขนาดแล้วเนาะ จะขึ้นจะไปแต่มือได้หามือได้นะแต่มือเขาตั้งพวกิบุญบุเนาะป้าเจมี่กินชิ้นว่ยังบุญเฮิร์กนี่นนจันก็ยังบุญเฮิรมเออหอนั่นแหละดีบ่ยังบุญเฮิรกนะกะเจาอากาศอยู่ือลงบานเจาอใครตีกะเจาแต่แต่ผูมมากเนาะเอาไม่ไม่เกี่ยวขนาดเอาแล้วสบายดีมาเกี่ยวแล้วนี่ห้ามานางน้ำพัดประหลัด นี่นอกนั่นเติงวะอเติมบ่อเติงยงยันพ่นบาทเออยันเพิ่นข้าเวียกหลายมาได้มากง่ายดอกอไลดอกแล้วเมื่อไหันทงเือ่เเกมื่อแลรวาบกมามื่อยเยกมามหร่เรบยกเมื่ออีกมืนที้าสีเดินทางไปยัใส่แหวมูป่าซึ่งแหวมบัง สั่งแห้วมูปลามาปอกุกินอหมื่นเนาะอื่นใส่แห้วมูปลาหมาื่นการทิ้งกุ้งให้ม้วนข้าวพันนี่ข้าวพันเจ๊ยกับข้าดงคือกันมื่นแต่เขาไปหาอยังฮากิซี่เขาอยากไปฮากิซี่ที่ขาดจะหานลำไยของเขา,อเขาเนะโอ้ยเข้าแซ่ลเนาะโอ้พันมีไปนะั่นพันมีพันเจ๊ยข้าดงแล้วหมื่น เขาส่วนกันอยู่เว่าเหาสิไปกับพันปลารถสิไปใส่แห้วมูสใส่แห้วมูแล้วก็ใส่กับนูพรอมเนาะใส่กับนูพรอมมือเราขอไปโท่มาได้มีแต่คนมากเราเด้ชี้โซ่ใช่ใช่ลงชี้ใหญ่เลยอ่าผมแยมรถมากเราเลยัเตรียมไว้แล้วเออบ่ถือถืออันเรือถือเอาข้าวเจ้าบ่ถือหม้อไปแล้วถือเอาข้าวเจ้าโอเควะเอาข้าวเจ้าเลยเนาะเนาะเอาบ่ถือข้าเนียเบาถือข้าวเจ้าจะจุ่งนี้ข้าวเจ้ามากเออมี่ข้าวเจ้าถวยได้สิถวยถือถวยคว่ ก็ทแล้วดรวยมเนาะเทื่อมือื่นหาเดินทางกับพันปะาลดเขาดุกไปใส่กับดักหมูป่าแล้วกับอันนั้นกับดักหนูหนูไว่อนมจีจักกันเห็นได้เราจักไอห่างแล้สอดกันเข่ามืออ่ะขยมือได้ปะนี่เอาละอ่าโตได้นกกับนกตัวเดียว นกเขาตัวหนึ่งหลัเลเลเลหบเมื่อหลับนกกินละวแล,วลกพอพบกันอยู่ดงอะไรเมื่ออื่นอะลรพี่น้องเลยนี่แต่มือน,นี้ยเข้ากลับบ้านก่อนนัดกระพันประหลาดมือเพื่อมืออื่นเนี้ยเขาสิเขาดกอะมือเนี้ยพบกันใหม่พี่น้นนอง